ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก โรงเรียนบ้านโชค รักสถาบัน ยึดมั่นคุณธรรม นำวิชาการ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านโชค ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยมีเขตบริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโชค หมู่ที่ เจ็ด บ้านกะเพอโร และคุ้มโคกวัด ตำบลหนองใหญ่ มีนายจารุบุตร โสภิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนตามข้อมูล ดี เอ็ม ซี ณ วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน โดยจำแนกเป็นระดับปฐมวัย รวม ยี่สิบหก คน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวม เก้าสิบห้า คน วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมครูสู่มืออาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต มีคุณธรรม และมีคุณภาพตามมาตรฐานของสถานศึกษา อัตลักษณ์ของสถานศึกษา คุณธรรมเด่น เน้นการศึกษา กีฬาเลิศ หลักฐานร่องรอยประกอบการประเมินระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย เด็กเจริญเติบโตสมวัยมีน้ำหนักส่วนสูง และรูปร่างตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสม มีสุขนิสัยที่ดี สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ บอกเล่าเรื่องราวได้ สามารถคิดและใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีจินตนาการและมีความคิดสร้างสรรค์ ทำกิจกรรมที่มอบหมายได้สำเร็จ มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารสามารถพูดโต้ตอบและเล่าเรื่องราวได้ มีความสุขร่าเริงแจ่มใส เข้าใจความรู้สึกตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความเมตตา รู้จักแบ่งปันและเห็นใจผู้อื่น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมาตรฐานที่ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร รู้จักแก้ปัญหาและปรับตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลง ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียน สามารถนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติได้จริง มีผลงานชิ้นงาน และสามารถนำผลงานไปพัฒนาตนเองได้ มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย และคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกันกำหนด ทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน จุดแข็ง จุดอ่อน อุปสรรค และโอกาสในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษามีนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารสถานศึกษามีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล มีการดำเนินงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และดำเนินงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ เอส แอล ซี สถานศึกษามีโครงการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูเข้ารับการอบรม ประชุมศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองทุกปีสถานศึกษามีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการนิเทศมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนพัฒนาวิชาชีพอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาส่งเสริมการใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย มีการตรวจสอบและประเมินการใช้สื่อ ดีไวซ์และเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนแหล่งเรียนรู้อย่างเหมาะสม มีกระบวนการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง มีการติดตามเฝ้าระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีเกิดเหตุอัคคีภัยและแผ่นดินไหว มีการจัดสรรงบประมาณและระดมทุน ในการจัดหาและซ่อมบำรุงอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม จนมีความสมบูรณ์ มั่นคง และปลอดภัยต่อผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะตามโครงการอาหารกลางวัน และสุขาดีมีความสุขสถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองผู้เรียนส่งเสริมป้องกันและแก้ปัญหา โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน และมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ของแต่ละชั้นเรียน สถานศึกษามีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมและความร่วมมือของผู้ปกครอง วัด องค์การบริหารส่วนตำบล หน่วยงานภายนอกและชุมชน ในการสนับสนุนและพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้เด็กปฐมวัย และการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานและหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย มีการประเมินการใช้หลักสูตรและนำผลการประเมินหลักสูตรไปใช้ปรับปรุงหลักสูตร ครูจัดทำแผนการจัดประสบการณ์และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์และบันทึกหลังสอนทุกครั้ง ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจัดประสบการณ์เรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนครูมีการประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำผลการประเมินไปพัฒนาศักยภาพของเด็กครู วัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง